ในคลิปนี้นะครับ อาจารย์ป้อมจะมาสอนวิธีการตัด Profile member ด้วย Solid Object นะครับ หรือวัตถุที่เป็น Solid นะครับ ทำยังไง ลองมาดูกันเลยครับ เริ่มต้นนะครับ เราก็จะคลิกไปที่คำสั่งนะครับ Profile maker จากนั้นนะครับ เช่นเคยนะ เปิดหน้าต่าง Profile member Dialog ครับ โอเค ผมใช้เหล็กตัวนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เหล็กตัว H อ่านล็อกนะครับ ปักหมุดไว้ โอเค ผมจะลากเหล็กนะครับ ตามแนวนี้ แล้วก็ผมจะมีเหล็กอีกอันนึงครับ ตามแนวนี้ครับ โอเคครับ จากนั้นผม Copy นะ สักแปดตัวแล้วกัน อ่ะ ปลายตัวนี้ยาวไม่ถึงใช่ไหม เราก็ใช้ตัวแล้ว Magic Wand นะ คลิก แล้วก็ดึง โอเคครับ เรียบร้อยเลย อ่ะ เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวผมทำคานขึ้นมา คอนกรีตครับ แต่ต้องขอย้ำนะ ขอย้ำนะครับว่า ผมทำระนาบขึ้นมานิดนึงก่อน ขอย้ำนะครับว่าชิ้นงานตัวนี้มันจะต้องเป็น Solid นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะ ชิ้นงานคือไอ้ตัวตัวตัดอ่ะ มันต้องเป็น Solid ซึ่งการทำชิ้นงานให้เป็น Solid นั้นนะครับ ทุกคนไปดูพื้นฐานเองแล้วกันนะ มันต้องมีปริมาตรนะครับ แล้วก็ต้องระวังให้ดีตรงนี้ด้วยนะครับ ไปดูพื้นฐานให้ดีนะครับ อ่ะ ผมจะมีเหล็กยืดมาแบบนี้ โอเคครับ แล้วผมก็จะ make group นะ เมื่อ make group แล้วนะครับ สังเกตตรงนี้ให้ดีนะ เมื่อเรา select แล้วเนี่ย มันต้องอ่านปริมาตรได้ มันถึงตัดได้ครับ เช่นเดียวกันนะครับ ตัว profile member ต่างๆ เนี่ย มันต้องมีปริมาตรนะถึงตัดได้ โอเคครับ เมื่อเรามีชิ้นงานแบบนี้แล้วนะครับ ผมต้องการจะตัดเหล็กเข้ากับตัว Solid ครับ ทำยังไง วิธีการนะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ กับคำสั่ง trim extend to plane นะ โดยใช้ face ตัดนะครับ โอเค เริ่มต้นนะครับ คลิกไปที่คำสั่งบริเวณนี้ครับ trim to solid trim to solid ก็คือเอา solid อะนะมาตัด กด trim to solid ครับ คลิกไปที่ตัว solid ที่ต้องการตัดครับ จากนั้นเอาเมาส์มาวางที่นะครับ profile member คลิกหนึ่งครั้ง จะมีลูกศรบอกครับ กด enter ปึ๊บ คลิก solid คลิก enter คลิก solid คลิก แล้วก็ enter ในกรณีที่เรากดพลาดครับ แทนที่เราจะกดตัวนี้นะ ในการตัดนะครับ เรามากดตัวนี้ก่อน ปึ๊บ อย่างนี้ ให้เรากด escape หนึ่งครั้งนะครับ ออก E S C นะ ถอยหลังไป แล้วกดใหม่ได้ เข้าใจไหมครับ กดพลาด เฮ้ย ลืม กด escape ถอยหลังไปครับ กดตัวนี้ คลิก แล้วก็ enter วิธีนี้เหนื่อยครับ ทำแบบนี้ดีกว่าครับ เลือกทั้งหมดก่อนครับ จากนั้นออกคำสั่ง trim to solid แล้วค่อยกดนะครับส่วนนี้เป็น solid วิธีนี้ครับ เราเลือกก่อนแล้วก็กดนะครับ มันจะมีไกด์บอกด้วยว่าตัดยังไงครับ โอ้โห คือต้องบอกไว้ก่อนว่าการตัด solid เนี่ยมันซับซ้อนเหมือนกันนะในโปรแกรม SketchUp กับตัว Profile Maker ของเรานะครับ เราพยายามพัฒนาเครื่องมือขึ้นมาเพื่อให้มันตัดทีเดียวหลายตัวพร้อมกัน ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิด Profile Builder สาม หรือเครื่องมืออื่นๆนะครับ ปัจจุบันนี้ไม่มีคำสั่งไหนที่จะตัด ทั้งหมดพร้อมกันนะครับนะครับ ดังนั้นเองเนี่ยตอนนี้นะครับนะถ้าผมเข้าใจผิดต้องขออภัยด้วยนะ แต่เบื้องต้นเนี่ยผมดูแล้วมันไม่ค่อยมี เพราะว่ามันทำยากครับ โอเค เมื่อเราได้รอยปุ๊บกด enter ครับ มันก็จะตัดพร้อมกันเลยอ่ะอีกทีนึงนะ ดูทั้งหมด trim to solid คลิก โอเค ไม่ได้กด enter ครับ ขออภัย คลิกก็จบเลยนะครับ คลิกนะ โอเค ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ เราก็สามารถตัดได้ครับ เดี๋ยวตัดทีละตัวก่อนนะ อีกทีนะ กด trim to solid กดตัวตัด นะครับ อีกทีนะ trim to solid คลิกตัวตัด คลิกถูกตัด กด enter ตัวตัด ถูกตัด enter ตัวตัด ถูกตัด enter หรือ เลือกทั้งหมด trim to solid แล้วก็ คลิก นะครับ ในบางครั้งนะครับ some solid issue may occur and have to fix manually please check this model บางครั้งนะครับการตัดเนี่ย มัน ทำให้ มีปัญหาเรื่อง solid ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าบางครั้งนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เนี่ย มันต้องมีการแก้ไขซึ่งปัญหาเนี้ยเกิดขึ้นได้นะครับปัญหาเกิดขึ้นได้อ่ะเดี๋ยวอันดูใหม่ก่อน คือมันเกิดจากการตัดรูปทรงแปลกๆครับ โอเคผมเลือกตัวนี้ก่อนนะ ออกคำสั่ง trim to solid คลิก เรียบร้อยครับได้แต่ฝั่งนี้ครับ กด trim to solid ได้ เห็นไหมครับนั้นนี่เนี่ย ทุกคนต้อง ลองหลายๆแบบนะครับเพราะว่าการตัดหลายๆตัวพร้อมกันเนี่ยนะครับมัน แบบว่ายังไงบางครั้งมันจะเกิด error ได้นะครับแล้วก็ไม่เป็น solid ครับอ่ะเรามาดู นะชิ้นงานที่มีความซับซ้อนขึ้นไหมครับอย่างกรณีท่อเนี่ย นะครับท่อนะครับเวลาทำงานเนี่ยนะครับการตัดมันยากนะโอเคเดี๋ยวผม unpin ก่อนนะครับ แล้วมาดูตัวท่อนี้ คลิกนะครับอ่ะผม pin นะครับ โอเคผมจะลาก ท่อมา จากนั้นนะครับผมจะลากแนวนี้ โอเคครับแล้วผมก็ คูณอีกสักเจ็ดตัว เลือกตัวนี้มาครับ คือการตัดส่วนที่เป็นกลมๆโค้งๆเนี่ยนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าค่อนข้างยากนะครับ เราพยายามจะเขียนโปรแกรมมาให้มัน auto ทั้งหมดพร้อมกันได้นะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องยากมากนะครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองมาเลือกทั้งหมดก่อนเนาะ แล้วออกคำสั่ง นะครับ ตัดนะครับ trim to solid แล้วก็ คลิกตรงนี้ครับ โอเคนะ คลิกปั๊บ รอสักครู่ครับ เห็นไหมครับ การตัดเนี่ยมันจะไม่สมบูรณ์แบบนะครับ เนี่ย มันจะไม่สมบูรณ์แบบ และบางครั้งเนี่ยมันก็ตัดไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นส่วนโค้งครับอ่ะฝั่งนี้ดูบ้างครับ เลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ trim to solid แล้วก็ตัด เห็นไหมครับ มันจะขึ้นแบบนี้ครับ เอาละครับ เนื่องจากว่าต้องการความเร็วนะ ถ้าต้องการความเร็วเนี่ยนะครับ มันใช้วิธีนี้แล้วก็มันจะยอมรับ error เล็กน้อย แต่ถ้าต้องการความละเอียดครับ เรามีเครื่องมือนะครับ ช่วย ถ้าต้องการตัดละเอียดครับ ปัญหาเกิดขึ้นนะในการตัดแบบหลายตัวพร้อมกันนะครับ หรือใช้คำสั่งตัว trim to solid เนี่ยมีปัญหา วิธีการแก้ไขนะครับ ก็คือใช้คำสั่ง magic wand โอเค ดูนะครับ magic wand ทำยังไงครับ กด magic wand ครับ จากนั้นมานะครับ คลิกที่ปลายถูกไหมครับหนึ่งครั้ง มันคือการยืดยืดหดถูกไหมครับ กดแท็บหนึ่งครั้งเพื่อล็อกแกนถูกไหมครับ เดี๋ยวแล้วนะ อ่า อย่างนี้ครับ อย่างนี้คือการยืดเนาะ แต่คราวนี้ครับ ถ้าเรากดยืดมากดแท็บล็อกแกนตามแนวนะ แล้วเรามาวางที่ตัวเหล็กตัวขวางเนี่ย ถ้าต้องการให้มันตัดนะครับ ให้เรากด นะครับ control ค้างไว้ แล้วกดคลิก เห็นไหมครับ ดึง แท็บ แปะตรงนี้ครับ control คลิก ดึง แท็บ แปะตรงนี้ครับ control ค้างไว้นะ แล้วก็คลิก เห็นไหมครับ ดึง แท็บ control ค้างไว้ คลิก นี่คือวิธีการนะครับในการตัดแบบละเอียดนะครับ เสียเวลานิดนึง แต่จะได้ผลออกมาที่ ดีมากๆครับ อ่าดังนั้นเนี่ยการตัดนะครับมีหลายวิธี ด้วย Solid นะครับ ทุกคนก็ลองเลือกวิธีที่ตัวเองชอบดูครับ แต่ถ้าตัดแบบละเอียดนะครับ แบบนี้ครับ ให้ใช้คำสั่ง Magic Wand ลากชิ้นงานมาชนกัน Control ค้างไว้แล้วก็คลิกครับ มันตัดทันทีครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาลองตัดเหล็กนะครับ ด้วยคำสั่ง trim to solid นะครับ แบบที่มันแบบซับซ้อนขึ้นนะครับ ในกรณีนี้ครับ เหล็กมันเอียงแบบนี้ครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ผมต้องการตัดเหล็กนะ คือเอาส่วนปลายนี้ออกไป ต้องการเก็บฝั่งนี้ไว้ครับ พอนึกออกเนาะภาพนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ โอเค ผมก็จะเลือกเหล็กทั้งหมดที่ถูกตัดก่อนนะครับ จากนั้นคลิกไปที่คำสั่ง trim to solid จากนั้นนะผมก็เอาเมาส์มาวางไว้ตรงเหล็กตัวนี้ สังเกตนะครับว่ามันจะบอกทิศทางการตัดให้เรานะครับ เนื่องจากว่านะครับโปรแกรมเนี่ยมันจะตัดด้านสั้นออกไปครับ ดังนั้นไม่แปลกนะครับที่ด้านนี้จะถูกตัด ด้านนี้ถูกตัด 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 ด้านนี้ถูกตัดครับ แต่ฝั่งนี้ครับสามตัวครับ ด้านนี้สั้นกว่าครับ ฝั่งนี้ถูกตัด ฝั่งนี้ถูกตัด ฝั่งนี้ถูกตัดครับ ดูลูกศรนะครับบอก ถ้าเราคลิกเลยครับหนึ่ง สอง สาม แม่มันก็จะตัดแบบนี้เลยครับทันที ซึ่งไม่ต้องการแบบนี้ถูกไหมครับ โอเค เรามาดูวิธีที่นะครับแก้ปัญหานี้ครับ เราต้องมีการเพิ่มอีกหนึ่งขั้นตอนในการตัดครับ ดูนะครับ เลือกเหล็กที่ถูกตัดก่อน จากนั้นนะครับ ออกคำสั่ง trim to solid แล้วก็เอาเมาส์มาวางตรงนี้ครับ เมื่อวางปุ๊บนะครับ เห็นทิศทางมันผิดใช่ไหมครับ อย่าเพิ่งกดนะ ให้เราออกคำสั่งกดคำสั่งจำให้ดีนะครับ กดชิปหนึ่งครั้ง เมื่อกดชิปหนึ่งครั้งแล้วนะครับ ลูกศรจะหายไป จากนั้นมาให้เราคลิกสองครั้งครับ ที่เหล็กถูกตัดครับ อ่า เห็นไหมครับ บิดนิดนึงนะ นะครับอ่าดูทีนะ เลือกทั้งหมด จากนั้นออกคำสั่ง trim to solid แล้วก็วางตรงนี้ครับ กดชิปหนึ่งครั้งครับ แล้วก็คลิกนะครับสองครั้งนะครับลองลองคลิกสองครั้งแล้วบิดไปด้วยนะคำสั่งนี้ค่อนข้างซับซ้อนนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลือกตำแหน่งการตัดครับ ลูกศรเก็บไว้ตรงไหน ตรงนั้นโดนตัดนะครับ ก็เอา cancel ตรงนี้ออกไป นี่ครับ เห็นไหมแล้วก็ cancel ตรงนี้ออกไป แค่นี้แหละครับ จากนั้นกด enter เรียบร้อยครับ ง่ายไหมครับทุกคน อ่ะ undo ก่อน อ่ะลองอีกครั้งหนึ่ง เลือกตรงนี้ครับ ออกคำสั่งนะครับ อีกครั้งนะ trim to solid วางตรงนี้ครับ กดชิปหนึ่งครั้ง คลิก คลิก นะครับ อ่า คือคลิกไปเรื่อยๆนะจนเจอแล้วกันนะนะครับ หลายคนบอกเฮ้ยมันจะคลิกยังไงนะ ก็คลิกหนึ่งครั้งสองครั้ง ให้มันขึ้นลูกศรสีดำนี่แหละนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็เลื่อนตำแหน่งการตัดอ่ะคราวนี้มาฝั่งนี้บ้าง กด enter ครับ เรียบร้อยครับ และนี่คือหลักการในการทำงานนะครับ โอ้โหนะ คือมันจะเร็วมากนะครับในการทำงานนะครับ แต่แน่นอนครับ บางครั้งเห็นไหมครับ การตัด solid เห็นไหมครับเนี่ย อย่างเงี้ย บางครั้งเนี่ย ต้องบอกไว้ก่อนว่า เครื่องมือ Trim to Solid ของเราเนี่ยนะครับ บางทีเนี่ย มันก็ให้ผลออกมาอย่างที่บอกไว้นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ นะ ตอนนี้คือถ้าเอียงหรืออย่างเงี้ยครับ เราก็ต้องเข้าไปแก้ไขแบบ manual เองนะครับ ในบางครั้ง ซึ่งตรงนี้นะครับก็บอกไว้ก่อนว่านะยังเป็นปัญหาของเครื่องมือตัวนี้ครับ ดังนั้นเองเนี่ย ถ้าเราอยากจะชัวร์ครับในการทำงานครับ เราจะใช้คำสั่งนะครับ ที่เรียกว่า Magic Wand นะครับ Magic Wand คือคลิกนะครับ ดูนะ Magic Wand นะครับ เหมือนเดิมนะ คลิกนะครับ Magic Wand นะ กดแท็บ นะครับ แล้วก็ Control ค้างไว้ แล้วก็ตัด นะครับ แต่ตรงนี้ก่อนที่จะตัดนะครับ เราจะต้องดึงมันเนี่ย มาไว้ตรงนี้ก่อน จากนั้นกดแท็บ แล้วก็ Control แปะ อย่างนี้ครับ มันจะตัดได้พอดีเลย โอเคนะครับ นั้นความหมายคืออะไร ความหมายคือวิธีการคือเรานะครับ จะต้องมานะครับ เลือกประแจก่อน แล้วก็เลือกขอบทั้งหมด ประแจนี่คือเลื่อนเหล็กได้นะครับ ประแจถูกไหมครับ แล้วก็เลื่อนมันกดแท็บ มาไว้ตรงนี้ก่อน จากนั้นนะครับ เราก็ใช้ Magic Wand ครับ กดแท็บ Control นี่ครับ กดแท็บ Control กดแท็บ แล้วก็ Control กดแท็บ แล้วก็ Control เห็นไหมครับ กดแท็บ แล้วก็ Control แบบนี้ครับ เราจะตัดได้พอดีเลยนั้น นะครับ Magic Wand ช่วยได้เยอะครับ แต่ปัญหานี้จะไม่เกิดขึ้นในแนวนะครับ คือถ้าเราตัดแบบอย่างเงี้ยครับ ในแนวแบบนี้ ในแนวตรงๆแบบนี้ครับ หรือแนวเอียงไม่มากนะครับ นะ ก็ปัญหาเนี้ย จะไม่มีนะ นี่ครับ อ่าต้องบอกว่า ถ้าเป็นแบบนี้ครับ ปัญหาจะไม่ไม่ค่อยมีอ่าดูอีกทีนะ กดตรงนี้ครับ ออกคำสั่งนะครับ Trim to Solid วางตรงนี้ครับ ชิปหนึ่งครั้ง ถูกไหม อ่า แล้วก็คลิก คลิก อ่า สองทีครับ เลือกการตัดครับ ตัวนี้ออกไป อ่า ด้านนี้ อ่า ฝั่งนี้เอาด้านนี้ จากนั้นกด enter ครับ ปึ๊บ นี่ครับ การตัดมันก็จะ complete แบบนี้ครับ และนี่แหละครับ คือเทคนิคการตัดนะครับ ก็มีหลายวิธี ถ้าเป็นรูปแบบธรรมดานะครับ หน้าตัดไม่มีปัญหาอะไรนะ ไม่เอียงมากหรือไม่มีการซับซ้อนมาก ก็ใช้แบบตัดหลายตัวพร้อมกันไปเลย แต่ถ้ามันมีความซับซ้อนครับ ก็ใช้ Magic Wand ครับ